สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้ครับกระช่องครับรถเก่าของทำไหนครับ นี่ ครับมาจาก ไปส่งงานมาจากนี่นะครับไอ้ลานกระบือมาทาง อำเภอไทรงาม อันนี้บึงสามัคคีครับเนี่ยออกจาก ตลาดนัดเมื่อกี้นะครับจอตลาดนัดประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละครับนี่ ผมพูดจะมาหาคำเลยเนี่ยฝนจะตกแล้วครับ มาลุ้นดูว่าจะตกไม่ตกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับช่วงนี้มัน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ แถวนี้ฝนตกดีจริงๆแถวนี้เขา อ้อยมันเขาอย่างงามๆเนี่ย เขาทำได้4 อย่าง 5 อย่างเนี่ยจังหวัดแถวนี้นะครับ ว่าลมพัดอย่างแรง โอ้ย ใครมีที่มีทางอยู่แถวนี้สบายเลยแหละ ทำได้หลายอย่าง บางคนก็จ้อน้ำ มาลดหนาแรงเขาก็จ้อน้ำขึ้นอยู่ด้วยครับแถวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะตกไม่ตกกับฝน นี่ก็ว่า ถ้าไม่มีงานยางก็จะกลับชลบุรีเลยครับ ถ้ามีงานยางก็ขึ้นต่อ ไปขึ้นอยู่กาญจนบุรีครับ นี่ว่าพ่อพี่น้อง นี่ครับใช้รถใช้ถนนก็เหนียวกลัวฝนนี่แหละครับไม่ว่าแต่ใครแล้วครับ ถ้าฝนตกฝนไหลก็เพิ่มความระมัดระวังเลยครับพ่อแม่พี่น้องในการขับรถครับลาครับ ดีวันส่งงานเสร็จแล้วแกไม่งั้นเราโอ้เป็นเรื่องเนี่ย ว่าเอ้ยมีสิทธิ์ตกอยู่ดอก จะแซงจะอะไรก็ตีไฟเลี้ยวนิดเดียวครับพอพี่น้องให้คันหลังเขารู้ บ้านใครงามสบาย โอ้ บ้าน นี่ดูครับพ่อแม่พี่น้องนี่แถวกำแพงเพชร ที่เขาดีจริงๆครับ ข้าวโพด อ้อย ยาแล้วก็ฝั่งขวามือผมนี่เป็นเขาเลยครับ เนี่ย โอ้ นี่เริ่มแล้วล่ะ ตกจริงๆครับแถวเนี่ย โอ้ เริ่มลงเม็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องแสดงว่าตกจริงๆนะเนี่ย แถวนี้มัน โอ้ดีดีดีบ้านเขาดีจริงๆว่ะด้วย ตกแล้วล่ะ นี่ก็เปิดไฟแล้วด้วยครับผม ตรงกระจกนู้นเปิดไฟแล้วครับเปิดไฟวิ่ง ฝนตกก็เปิดไฟวิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ลดความเร็วกันจักนิดจักหน่อยครับ คอยไปคอยมาพวกเหยียบ40นี่แหละครับ40 50นี่แหละฝนตก โอ้ แน่นอนจริงเหรอแถวนี้ฝนตก โอเคนะครับพ่อพี่น้องตกจริงๆฝนรุ่น ไอ้ใครกำลังเดินทางก็ ไกลๆก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อครับ เพิ่มความระมัดระวังในการขับรถด้วยครับช่วงนี้ เข้าหน้าฝนครับลมหยาก็อย่าลืมพกติดตัวด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ